สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์กับการวิเคราะห์ราคาสินค้า 1 นาที สั้นง่ายเข้าใจได้ใน 1 นาที มาดูราคา DOGE กันราคาล่าสุดราคาต่างประเทศอยู่ที่ 0.28 แนวต้านที่สำคัญของวันนี้นะฮะตัวที่ใครไม่มองกันตัวที่คนอื่นกำลังจะขึ้นแต่ตอนนี้กำลังไม่ขึ้นแต่เริ่มมีเงินเข้าต้องบอกว่าแนวต้านสำคัญมีโอกาสจะมาทดสอบได้ครับ 0.35 ถัดจาก 0.35 เป็น 0.42 0.52 นะครับนั่นคือแนวต้านสำคัญของ DOGE ตามลำดับแต่ปลายทางยังคงมองไว้ที่จุดขายลดความเสี่ยงประมาณ 0.74 เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือต่อยิ่งถ้าทะลุ 0.35 ไปตัวนี้ถือได้ยาวๆเพียงแต่ระหว่างทางอาจจะไซด์เวย์ต่อถ้าไม่หลุดประมาณ 0.2 หรือ 0.18 หรือกระทั่ง 0.16 ถ้ารับความเสี่ยงได้ตรงนี้ไม่ต้องตัดขาดทุนในขณะที่ตัวอื่นกำลังขึ้น กองทุนหรือใครก็ตามกำลังเล็งราคาตัวนี้อยู่และกำลังทยอยเก็บเพราะฉะนั้นถ้าเขาระเบิดออกตัวนี้มีโอกาสวิ่งได้เช่นเดียวกัน มาดูที่ราคาไทยกันตอนนี้ DOGE ราคาไทยอยู่ที่ประมาณ9บาท42สตางค์แนวต้านสำคัญอยู่ที่11บาท55สตางค์ถ้าทะลุต่อไปได้มีแววไปได้สูงอยู่ที่14บาท40สตางค์หรือกระทั่งปลายทางมองไว้ที่23บาท43สตางค์ครับขอให้ทะลุแนวต้าน11บาท50สตางค์ จะเป็นผลดีและค่อยไปพิจารณาอีกทีที่แนวต้านด้านบนว่าควรจะขายเพื่อลดความเสี่ยงหรือไม่ถ้าไม่มีสัญญาณการกลับตัวแบบนี้ถือต่อได้ยาวๆเช่นเดียวกันสำหรับ DOGE ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้สวัสดีครับ